สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนอ่าวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันเหมือนเดิมนะคะ อ่าหนังสือเล่ม อ่านออกเขียนได้เล่มนี้นะคะอ่านักเรียนก็เอาขึ้นมาเลยค่ะ อ่าวันนี้เราจะเรียนคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรากันนะคะก่อนอื่นเรามาฟังเพลงกันก่อนอ่าเพลงที่นักเรียนจะฟังวันนี้นะคะก็คือเพลงเพลงแม่กล
เพลง มาตราแม่กน
มาตราตัวสะกดแม่กลนุยาสับสนหกตัวนั่นไง ลอลิงรอเรือไฟไฟไฟยอยิงก็ใช่นอหนูจุลา นอเนนตามมาอีกคนหนูจายาบนจะไว้เถิดนา คนผ่านประวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคุณนี้เอ่ย
ลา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  ลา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  มาตราตัวสะกดแม่กลนุยาสับสนหกตัวนั่นไง หล่อลิงเราเรือพายไปยอยิงก็ใช่นอหนูจุลา นอเนนตะมาอีกคนหนูใจอย่าบนจะไว้เถิดนะ คนผ่านปลาวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคุณนี้เอ่ยลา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  ลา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 
อ่านักเรียนฟังเพลงจบแล้วนะคะอ่าทีนี้เรามาดูมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ อ่าที่ไม่ตรงมาตราจะมีแม่กกแม่กลแม่กบและแม่กดนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เฉพาะแม่กลที่มีตัวสะกดตัวยอหญิงและตัวนอนเนเท่านั้นนะคะนักเรียนเปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะอ่านักเรียนมาเปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบห้าเลย ตัวสะกดที่มีตัวยอหญิงและตัวนอนเนสะกดนั้นเวลาที่เราอ่านออกเสียงจะออกเสียงเหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะก็ถือว่าเป็นคำในมาตราแม่กลเช่นกันเช่นคำว่าสัญญา สัญญาสออะยอสันสัญญาอ่านว่าสัญญาจะมีตัวนอหนูอ่านเหมือนมีตัวนอหนูเป็นตัวสะกด ทำบุญอ่านว่าทำบุญสำคัญอ่านว่าสำคัญกล้าหาญอ่านว่ากล้าหาญ คำเหล่านี้นะคะจะมีตัวยอหญิงเป็นตัวสะกดแต่เวลาที่นักเรียนอ่านออกเสียงนั้นจะมีตัวนอหนูนะคะออกเสียงเหมือนตัวนอหนูสะกดนะคะอ่าหลังจากที่นักเรียน อ่าดูหน้านี้เสร็จแล้วนะคะเรามาดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกันนะคะ อ่าให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะให้เขียนคำอ่านของคำศัพท์ต่อไปนี้นะคะในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คำศัพท์เช่นข้อที่หนึ่งทำบุญอ่านว่าทำบุญ นักเรียนก็เขียนคำว่าทำบุญลงไปในช่องของคำอ่านนะคะข้อที่สองปัญญาอ่านว่าปัญญานักเรียนก็ทำตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสี่นะคะเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายถ่ายหน้านี้นะคะที่ทำเสร็จ ส่งในไลน์ส่วนตัวให้คุณครูนะคะคุณครูจะได้ตรวจให้นักเรียนต่อไปนะคะนะคะอ่าวันนี้นะคะเราจบจบในคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะที่มีตัวยอหญิงกับนอนเนนเป็นตัวสะกดไว้เพียงเท่านี้นะคะอ่า ชั่วโมงหน้านะคะเราก็จะพบกันต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ